ต่อเลยฮะอย่ารออย่าตัมวีจอห์นนี่อยากให้เธอปิดเดทด้วยกันเนี่ยคิดว่าไงจอห์นนี่อะไรหรือว่านายจอห์นนี่เธอบอกเองนะว่าแยกเราออกแล้วจะไปที่ไหนอยากไปที่ไหนซิลเวอร์พิกเซลคลาวด์นอร์ทโอ๊กเดี๋ยวจะแวะไปรับที่อัฟเตอร์ไลท์ ไม่ไกลฮะลืมบอกไปเลยตอนเย็นแวะมาหาหน่อยนะมีงานให้ทำ <Okay. S 1> อ,ะอะไรอีกเนี่ยไปเจอกันชิบชิบชิบ มีคนพาเธอเป็นเหยื่อเลยชงเรื่องอะไรเธอดูเปลี่ยนไปเลยลองพูดใหม่สิบางทีคุยรอบที่สามอาจจะดีก็ได้ร้องพร้อมไหมนี่น่าอีกแล้วเหรอไปหรือยังจอห์นนี่มาไม่ได้หรือไงใช่เพ็ยงแค่คนขับอืม หรือมันคุมเขาอยู่นี่ฉลาดดีนี่พอเช้งของจอห์นนี่เหรอไปเอามาจากไหนนี่ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์ไงที่เกสันพูดถึงรถ <c oughs> คันนี้มีความทรงจำมากเลยไปกันเถอะิลเวอร์พิกซ์สักเท้าที่ปอดของเธอเหรอ เคยไปแค่ครั้งเดียวถ้าจำไม่ผิดนานไปแล้วตรงนั้นได้อินเชยไปแล้วนะแต่ว่าซเซเอ์พิกเซลยังอยู่มาได้เป็นที่นัดเด็ดที่เยี่ยมเลยทีนะดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนี้คิดเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยชวนจอห์นนี่เป็นชาติแล้วสรุปก็คือไม่ใช่ความคิดของมอน,นันนสินะไม่ใช่อยู่แล้วความคิดแค่ยขอ่า เดทโรแมนติกของหมอนั่นก็มีแค่ไปทำลายฐานอาราธกะศแค่นั้นเองเอาละบีบอกมาสิว่าเกิดอะไรขึ้นเอาตรงๆเลยด้วยหมายความว่าไงจอห์นนี่ไม่เคยทำอะไรเลยถ้าเกิดมีแรงจูงใจอยู่ครั้นี้วางแผนอะไรอยู่จอห์นนี่เปลี่ยนไปแล้วเขาอยากใช้เวลาร่วมกับเธอไม่มีแผนไม่มีเหยื่อล่อไม่มีอะไรทั้งนั้น เงี้ยแหละขับช้ารอพยายามทำความเข้าใจแหละดิวเวอร์แฮนผู้ไม่เคยคิดถึงตัวตนของตัวเองน,ะนายมีอิทธิพลด้านบวกต่อเขานะแต่ว่าลดก็คือไม่เห็นแก่ตัว ผมแม่งเบรกดีมากเลยฮะแต่ขับช้าจะถึงแล้วเย้ เ้โอ้โหรถหมุนอืมเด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 กกไม่ได้ไปส่งกระพูขับดีๆขับยากอยู่ดีถ้าเป็นจอยอาจจะขับง่ายกว่านี้ถึงแล้ว นายอินใช่ไหมเว้ยเอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกแม่ผ่านมาหลายปีแล้วเนี่ยสุดท้ายก็ถูกปิดตัวปีพยายามเข้าไปข้างในหน่อยแค่นี้หยุดเราไม่ได้หรอกอย่าคิดว่าจะหยุดเราเลยเราจะไปเดทกันเอาล่ะทำเรื่องของนายเดี๋ยวฉันดูให้เผมเคยมานะ่ไา่ดีมากเปิดโปรเจกเตอร์สิ ดี๋ยวฉันไปหาที่นั่งน่าสนใจเดีอยวเข่งใช้และแต่เขาไม่รู้สินะว่าเปิดยังไง เดี๋ยวก็รู้ดูน้่นสิล่าสุดคือบูชิโดสิบดยมันขยะมากกว่าวีาไ <c oughs> ด้อยู่ในดองหนังไรอินนะนั่งคือสิ่งเดียวสิ่งสุดท้ายที่เราสนใจมันก็แค่ต้องการเสียงหน่อยแค่นั้นเองแล้บูชิโดมีทุกอย่างเลยนะเอาละวีไปได้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการเองกินยายังไงอะ ค่อยสนุกด้ะเด็กๆจองที่ที่ดีที่สุดเลยนะขึ้นมาเลย รู้สึกแ,บบแปลกๆไม่คุยกันหน่อยเหรอถ้าจริงๆการว่าเย็นนี้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมรู้เสมอว่าระหว่างเรามันต้องเปลี่ยนไปสักทีตอนที่เราไปดูหนังด้วยกันแต่ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนไปขนาดนี้นะลองแซง,ง,งว่าตอนนี้เป็นปี2025เราเพิ่งเจอกัน แลาฉันไม่รู้ด้วยว่านายเป็นคนเวนขนาดไหนแต่ฉันรอบชอบโรคปี2077นะเวอร์ชั่นที่ด้อยกว่านยนะก็ได้ปี2015ก็ได้ถ้านายเปลี่ยนแปลงอดีตได้นาวจะเปลี่ยนอะไรแล้วจะเปลี่ยนอะไรไหม ฉันทำทุกอย่างไม่เสียเธอไปจอห์นี่ฉันเน่เนี่อะไรเนี่ยไม่มีอะไรหรอกตอนที่นายไม่อยู่มีเวลาคิดมากเลยทั้งเรื่องสมมุติและทุกอย่างประเด็นคือฉันกลับมาแล้วมาหาเธอ <c oughs> คิดว่าแบบนี้ดีกว่าเรื่องสมมุตินะ แต่ที่มีก็คือคืนเดียวเท่านั้นแต่ก็มากกว่าที่ฉันคิดไว้อย,ยู่ฉันเหมือนกับซื้อเวลามาชั่วคราวในร่างชั่วคราวแต่ฉันก็อยู่แล้วเ <c oughs> อ่อ ปิดจอได้ไหม <c oughs> เออทำไมเสื้อเปลี่ยนไปป้าอายุเท่าไหร่แล้วนะผมลืมแล้วถ้าคุณเป็นวีคุณจะรู้สึกยังไง ผมว่าจะไม่มีอะไรล่วงเกินเกินไปนะ Please จะยิงข้ามไปเลยน่าจะดีกว่าเพรผมไม่ได้ฟังอยู่นะจอนนี่จะทำไม่ได้มันไม่ถูกต้องหมยถึงว่าไม่แฟร์กับวีละไม่แฟร์กับนายจ้ะ่ะฉันพยายามอย่างหนั่ะเพื่อแก้งว่าไม่มีอะไรเกิดไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงว่าฉันเป็นโรคคนเดิมที่ไหนรู้จักก็หลอกตัวเองได้นิดหน่อย ฉันกลับเองแล้วกันโรคโรคทำไมเสียงเกลือกยาสองครั้ง ร็อกไปแล้วอืมทะเลาะกันแล้วเรื่องอะไรล่ะไม่รู้เหมือนกันควรจะเป็นค่ำคืนที่ดีในโรองห้องไรฟินแท้ๆทันทีเธอก็โกรธและก็ไม่บอกฉันด้วยว่าเรื่องอะไรอืม any guesses เดาออกไหมจำเกสนได้ไหมที่เขาพูด่ะมันดูแปลกๆว่าไหมที่แปลกไปไม่ใช่คำพูดหรอกฉันไม่คิดอย่างนั้นเขาเคยปั่นหัวหล่อนน่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นต้องคิดดูสักหน่อยตอนนี้พาฉันไปน้องโรคก่อนไปที่นั่นเราจะรู้หรอว่าโรคเป็นังไงไม่เนื่องแครีนไปถึงที่นั่นแล้วจะเล่าให้ฟังหนังนี่โคตรห่วยเลยฮะกูมาที่นี่เพื่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดีด๋ q u e s ก็วดดีกว่าฮะจะบอกไม่ไกลเท่าไหร่ก็ว์ดดีกว่า เเาลยมึงแต่นี้ไปล้วก็ขับรถของจอห์นนี่แล้วกันเนื้อไหนก็เอาให้มันอินกับบทหน่อยน่าจะได้ผล แล้วเรามาที่นี่ทำไมี่ว่าเครรีมีครือห่าที่นี่แม่สวยใช่ไหมแล้วนายี่ได้ยินเรื่องแครรีจากไหนในเมืองน่ะจดหมายข่าวเป็นแต่เรื่องเขาอ่าใช่ตอนนั้นนายไม่อยู่นี่ตอนที่นายพักสินะไปละจะไปหาเขาเหรอดูเหมือนเป็นเวลาที่ดี น่มีปัญหากับหมอนันตลอดไม่ใช่หเหรอใช่เหรอไม่รัก <c oughs> เขาต้องหาที่เลือกไ่ได้ระหว่างกันคนตีนฉันหรือว่าไล่ออกจากวงดีผู้มีวิสัยทัศน์ผู้ยิ่งใหญ่สองคนทะเลอะก,กันเหรอปัญหาคือแครี่เข<อ>ามีกันม,มึงแปะปีกเจียวได้ไงแ <c oughs> ครี่เป็นไอเวนตัวหนึ่ง อย่างนั please, Actually, well, no, ้นดีกว่าฉันก็เป็นสนหรอกว่าใจแค่ทำเป็นพวกต่อตาให้เข้าพวกจริงๆมันไม่พยายามหาเรื่องใครหรอกโดยเฉพาะพวกอาราสกะสรุปก็คือไปที่บ้านของแครี่ดูรอบๆแล้วเข้าไปูไมมว่าเขาเขียนข่าวเรื่องหมอนั้นว่าไงหมอนั้นซึมเศร้าพยายามฆ่าตัวตายฮะ ห่วงก็ถายนั้นใครจะไปรู้อย่างน้อยก็พอไปแนะนำหมอแั้วได้หมายความว่าจะไปด้วยตัวเองันหลต้องให้หนายควบคุมร่างอีกสินะใช่ครั้งที่แล้วฉันทำตัวดีไม่ใช่หรือไงลปล่อยให้ฉันเข้าอีกครั้งในฐานะทีะ่ประพฤติตัวดีก็น่าจะได้ โอเคแต่อยากรู้ว่านายวางแผนอะไรไม่ใช่อะไงโง่ๆหรอกฉันสัญญาแค่อยากรู้หมอนน้นเป็นไงบ้างแล้วจะบอกหมอหน้านยังไงว่านายเป็นนายเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวเยอะแยะเนี่ยจะไม่ใช่เวลาที่ดีที่สุดที่ไปคุยกับเขาปั่นหัวเขามีแคร์รี่เป็นปัญหามีปัญหาส่วนตัวตลอดเวลาแหละทำไมเราถึงเข้ากันไม่ได้ไม่ต้องห่วงฉันจะตั้งใจฟังแล้วมุนละม่อมเลย ก่อนอื่นเราต้องไปที่บ้านก่อนอนี่ใช่ไหมอ่ะอยากรักคุมตอนไหนก็ว่ามาไม่ขับรถเหรอนั่นสินะอ่ะ ยังไงเนี่ยวิ่งตามตรถมานะไปไหวิมีกาดด้วย สภาพแย่ก,ก็อ้วกอย่างน้อยก็หวังว่าที่นี่แพงต้องมีใครบางคนพยายามปรับเปลี่ยนที่มันยฮงซวยอย่างนี้นะแม่คอลเลกชันโคตรเจง๋งอันนี้เริ่มประทับใจแล้วสิเคยเล่นแบบนี้สองสตัวบ้างตอนที่ทำวงสมุไร มันนี่อาบน้ำอยู่หรือเปล่าอยู่คนเดียวด้วยก็ดีเชื่อฉันเถอะเ,เ,เอาละที่เหลือฉันจัดการเองเดี๋ยวจะลากหมอนั่นออกมากิจกของมิสซี่โอเค รู้สึกดีขึ้นเยอะมาดูกัน <con> ซ <c ern ether> oh, <the> ิว <at> ่าอันไหนดีอันไหนเล่นเฉพาะโชว์ใครวะนี่คือเล่นต่อไป พอแล้วล่ะนายก็รู้ฉันเป็นใครจอห์นนี่แครีแครีไม่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเดี๋ยวก่อนซูเวอร์แฮนบอกฉันว่าอย่างไรก่อนที่เขาจะตายบอกให้ออกไปจากซามูรยายาไ <S <S มรซะ ไปหาทางของนายเองรูอว่าฉันพูดถูกซึ่งฉันก็จะถูกอยู่เสมอไอเวียนจอ์นนี่ซิเวอร์แฮนด์ <c oughs> อะไรวเวเนี้ได้ยังไงซัปไพรส์อะไ ไม่ได้คาดหวังว่าฉันจะมาสินะก็รู้แหละตรงกันข้ามเลยรอต่อยหน้าแกแบบนี้มาห้าสิบปีแล้วเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนไปนิดหนึ่งลองสไตล์ใหม่แล้วทำตามกระแสอยู่หรือไงใช่ประมาณนั้นแหละนักแกนะเวนเนอรจอนนี่ขอเล่าหน่อยแล้วกันอ่ะบอกฉัน ทำไมนายดูเหมือนพวกพังกระจกกระจอก This is V นี่คือฟีนายน่าจะชอบหมอนี่ได้อะไรว่าจอห์นนี่ Doesn't explain a thing บ้านสวยนี่ยังไม่ได้เห็นทั้งหมดเลยย้ายมาหลังจากที่อัลบั้มที่สี่ออกอดูมันจะขายดีนะไปตายซะจนนี่ มาเรื่องกันแล้วเซ็นสัญญากับใครอาราซากะตอนเช้าฉันอัดเสียงที่ศัตรูของพวกมันจังนั้นโยรี่ก็มาหามาทำอาหารเป็นเพื่อนแล้วจริงๆแล้วนายเซ็นกับใคร MSM r ด c o r ออีกเสาหลักของวงการเป็นอะไรแข้านั่งข้างฉันแล้วบอกผมว่าหายหัวไปไหน อยากฟังเรื่องอย,ยาวๆมั้ยล่ะแค่อยากให้เป็นเรื่องที่โคตรเศร้าเศ้าสลดให้สมกับหลายปีที่ผ่านมาเพราะถ้าฉันเป็นนาย๋ะถ้าฉันได้ยินว่านายชยอยู่กับโนมแมนไปตามถนนผมสวัยหรือเคว้งคว้างแบบชฉียวบนอวกาศและอยู่ก็โผลม,มาเพื่อพังชีวิตฉันแล้วก็ฉันคงจะบ้าปไปแล้วแน่ๆไมแสงเกงในอย่างนั้น <S <S เป็นเรื่องเศร้าจริงๆนั่้แหละจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งตอนที่เฮนรี่มาแบบมีสติที่นี่เด่นนะแลก็เล่นโคดหวยด้วยอย่างน้อยเดนนี่ก็มีความสุขเร่องนีแกเป็นโรคซึมเศร้านี่จริงเหรอไม่จริงอะ พยายามส่งเสริมการขายการพยายามถ้าตัวตายยิ่งหัวตัวเองเพื่อยอดขายหรือไงก็ใช้ไม่ได้ผลกับนายนี่ไม่มีใครจำสุนไยได้แล้วนายแค่ไม่ชอบใจเพราะว่าฉันอยู่ได้ดีโดยไม่มีแกเออไม่รู้จะตอบยังไงจริงๆเนี่ยยังคุยกับชาวแก๊งในวงหรือเปล่าแค่แดนเธอเปลี่ยนชื่อเป็นเบสไอซิส เบสไอไอ้ข่าวนั่นใช่ไหมที่เรากลังพยายามติดต่ออยู่ฉันตามหาเดนนี่กับเฮนรี่ได้นะถ้ายต้องการาไม่ใครบางทีกลับมารวมตัวกัน,กนเล่นอะไรหน่อยไหมเบสไอส์ไอส์ไนทไ์ เอาจริงเหอที่ได้ยินมาคือนักเต้นเปลื้องผ้าพาธามชอบส่อียิปต์น่าเสียดายที่แกตายมั่นใจว่านายเธอคนนั้นอยอมรับคำแนะนำเธอแน่แล้วเธอเป็นไงบ้างอะไปถามเขาเองอยากร่วมวงซามูไรอีกเลยไม่รู้สิสวันกิก อาจจะรับแค่งานเดียวได้ในที่ที่ไม่มีใครจำเราได้คือฉันก็มีชื่อเสียงของฉันด้วยแต่ต้องไม่ต้องอธิบายทั้งหมดใช่ไหมที่เกิดขึ้นไม่ปล่อยพวกนั้นเถอะเรื่องน้าเบื่อไบโอเชมแผนชั่วไบโออาราเกัยาวิเศษแค่บอกว่านายเป็นแฟนใหม่ What the fuck เอ้าเหร ยั่งไปกันเถอะเอาล่ะได้จะส่งเบอร์แนนซี่ให้ดูส่วนฉันไปหาเฮนรี่ครับนะฮะแล้ววีล่ะยังไม่ได้คุยกันเลยแลวนายสองคนเขาขากันได้ไหมช่วงนี้ก็ใหม่นะไม่ค่อยมีทางเลือกแล้วฉันจะเออ จอห์นนี่เหรอโอเคไหมไม่ถ้าเป็นวีสินะจอห์นนี่บอกเลยว่าอาจจะเกิดขึ้นเรื่องอย่างนี้ขึ้นได้จะไม่เป็นไรมันได้ยินว่าไม่เห็นด้วยอ๋อไม่เห็นด้วยว่าไม่เป็นไรนั่งพักก่อนไม่ต้องห่วง คอนเสิร์ตนี่เรื่องอะไรได้ยินด้วยเหรอพอยาเริ่มหมดนิดก็เริ่มได้ยินเอยากเห็นสตรายขึ้นแสดงสดไหมล่ะอาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วเจงโทรหาแนนซี่ก่อนเยี่ยมเลยจริงๆคือผมน่าเล่นของอีกคนนึงอ่ะชื่ออะไรวะไอ้ตำรวจที่ตอนเครดิตอันที่ผ่านมาเออ ที่มันโผล่มาอีกหัวล้นๆเออน่าเล่นละอาจเหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเกิดเราจะมาเล่นอันนี้ติดต่อนนซี่นนซี่เหรอเออหมายถึงเบสเบสไอซิสใช่ไหมไม่นี่คือผู้ช่วยที่ได้รับค่าจ้างอันต่ำต้อยสตีเวนช่อง n 5 4ช่วยอะไรได้บ้างอยากคุยกับเบสหน่อย เธอไม่อยู่โทรมาจากบ้านพักของแครียูโรดายนะนี่ครัแต่เบสก็ยังไม่อยู่อยู่ดีน่าจะกลับมาทั้งสองวันที่แล้วแท้ๆโทปที่โทเทนโทเทนแทนเพื่อไปถ่ายอะไรสักอย่างโทรอาทิตย์หน้าแล้วไม่ก็ดูข่าวแล้วกันถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอฉันก็รับผิดชอบเองรู้สึกไม่ดีเลยพี่ ก็ไปที่ทูเทนทูเทนนะ